สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้รับออเดอร์จากคุณพ่อสั่งให้ลูกสาวนะครับ โดย request ขอเป็นทศกัณฐ์ที่กำลังสู้กับหนุมานนะครับ ขอเป็นภาพแบบ pop-up นะครับ เป็นภาพแบบทานได้ ทางร้านผมก็จะใช้เป็นแผ่นน้ำตาล sugar sheet นะครับ แล้วก็เคลือบด้วยช็อกโกแลตนะครับ ให้มันแข็งตั้งได้นะครับ โดยลูกค้าก็ให้ทางร้านออกแบบให้นะครับ ผมก็ไปหาแบบอ้างอิงนะครับ ก็สรุปมาได้เป็นแบบเป็นสีเขียวมรกตอย่างนี้นะครับ วิธีการผสมผมก็จะใช้สีเขียวนะครับ ผสมกับสีดำส่วนภาพต่างๆ และของแต่งต่างๆ ก็จะทำจากน้ำตาลช็อกโกแลตต่างๆนะครับ ทานได้หมด แล้วก็แผ่นทองคำเปลวก็จะเป็นทองทองคำเปลวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบบทานได้นะครับ เสร็จแล้วก็ตกแต่งเม็ดมุกต่างๆนะครับ อันนี้เป็นแผ่นทองคำเปลวนะครับ แบบทานได้ เสร็จแล้วผมรู้สึกมันโล่งๆไปดูไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยเพิ่มเพิ่มส่วนของไอโซมอลนะครับ ไอโซมอลตัวนี้ก็จะเป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลนะครับ มาเป็นแบบของแข็งสำเร็จรูปอย่างนี้นะครับ วิธีการใช้ก็คือจะมาต้มให้ละลาย แล้วก็สามารถทำเป็นอมยิ้มนะครับ เทใส่โมขึ้นรูปต่างๆได้นะครับ ผมเคยลงคลิปไว้หลายครั้งแล้วนะครับ การใช้ไอโซมอลนะครับ ก็เอามาแต่งเป็น backdrop ด้านหลังนะครับ ให้งานเรามาดูมีแบบ มีลูกเล่นนะมีอะไรอย่างนี้มากขึ้นนะครับ เด็กๆเห็นจะต้องร้องว้าวอย่างแน่นอนนะครับ